สวัสดีครับผมชื่อฟ่างธีรพงศ์ศิลาชัยครับเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกปารีส 2024 ครับ สำหรับความภาคภูมิใจนะครับก็รู้สึกว่าภูมิใจมากเลยครับที่เราได้ก้าวมาถึงจุดนี้ครับก็ รู้สึกแบบ คุ้มกับแรงที่เสียไปครับ สำหรับการเตรียมตัวสู่ทีมชาตินะครับก็ต้องเตรียมทั้งร่างกายทั้งจิตใจ แล้วก็การฝึกซ้อมด้วยครับ สำหรับแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าผมมีย่าเป็นแรงบันดาลใจครับในการคว้าเหรียญครั้งนี้ครับก็ สำหรับน้องๆนะครับก็อยากจะ ส่งต่อแรงบันดาลใจครับผมก็ ใครที่กำลังมุ่งมั่นสู่ชีวิตนักกีฬานะครับก็ขอให้ทำเต็มที่ครับอยากเป็นแรงบันดาลใจครับให้น้องๆราชประชานุเคราะห์ครับผมในทุกๆโรงเรียนเลยครับ ขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณเจ้าฟ่างด้วยนะคะที่มาให้กำลังใจแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่กำลังตามหาความฝันของตัวเองนั่นเองนะคะสำหรับน้องฟ่างค่ะธีรพงศ์ศิลาชัยเนี่ยเริ่มเล่นกีฬายกน้ำหนักนะคะเมื่อปีพ.ศ. 2558 ค่ะที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 จังหวัดศรีสะเกษนะคะโดยมีครูผู้ฝึกซ้อมนะคะก็คือจ่าเอกสุวัฒน์จันดำแล้วก็ครูรัชวดีจันดำนะคะก่อนที่จะเริ่มเก็บตัวเพื่อฝึกซ้อมเข้าสู่ทีมชาติไทยเมื่อปี 2560 ค่ะสำหรับผลงานของเจ้าฟ่างนะคะล่าสุดเลยเนี่ยก็คือเหรียญเงินโอลิมปิกเกม 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในรุ่น 61 กิโลกรัมชายนะคะเหรียญเงินรุ่น 61 กิโลกรัมชายชิงแชมป์โลกนะคะประจำปี 2567 ที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทยเป็นรอบคัดเลือกโอลิมปิกนะคะ2เหรียญทองแดงนะคะในรุ่น 61 กิโลกรัมชายชิงแชมป์เอเชียประจำปี 2566 ที่ประเทศเกาหลีใต้อันนี้ก็จะเป็นรอบคัดเลือกโอลิมปิกเช่นเดียวกันกับอีก2เหรียญทองรุ่น 55 กิโลกรัมชายชิงแชมป์เขาเรียกว่าเป็นชิงชนะเลิศแห่งโลกเลยนะคะประจำปี 2565 ที่ประเทศโคลัมเบียนั่นก็จะเป็นรอบคัดเลือกโอลิมปิกค่ะนั่นคือเส้นทางนะคะสำหรับการได้มาเป็นเจ้าของเหรียญเงินในกีฬาโอลิมปิกเกมนะคะ 2024 ในครั้งนี้แล้วก็ ขอบคุณน้องฝ้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่กำลังตามหาฝันของตนเองนั่นเองค่ะ